สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับดูตำหนิเก๊แท้ว่าเขาดูตรงไหนนะครับเราดูราคาตลาด ว่าปัจจุบันเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วผมยินดีรับเช่าพระ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับส่งมาได้ทางไลน์หรือว่าโทรศัพท์มานะครับผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแบ่งปันความรู้กันอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่า เหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดหนองพะองนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับหลวงพ่อทองอยู่นะท่านเป็นใครนะครับ หลวงพ่อทองอยู่ท่านนะครับ เป็นพระเกจิคณาจารย์ ยุคเดียวกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะครับ ท่านเนี่ย เป็นเกจิคณาจารย์ที่เก่ง อีกท่านหนึ่งนะครับ ลองไปดู ประวัตินะครับท่านเนี่ย พิธีใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นพิธี25ศตวรรษนะครับปู่ทวด วัดปราสาทนะครับปี06แล้วก็พิธีวัดกลางบางแก้วคือพิธีใหญ่ระดับประเทศนะครับ108เกจิคณาจารย์เนี่ยจะมีรายชื่อหลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพะองเนี่ย ไปร่วมปลุกเสกอยู่ด้วยนะครับ หลวงพ่อทองอยู่เนี่ยท่านเป็นพระสหายกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ พ่อทองอยู่เนี่ย สมุทรสาครวัดท่านเนี่ย ก็น่าจะติดกับคลองแสนแสบนะครับไปไหนมาไหนเดินทางสมัยก่อนทางเรือ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีก็ติดกับคลองนะครับเขาก็เลยเป็นสหพามิตรกันนะครับคืออาจจะเป็นพระนะครับที่สนิทกันเนี่ยนะครับ ท่านเก่งเหมือนกันนะครับลองไปศึกษาประวัติเดี๋ยวผมจะทิ้ง รายละเอียดนะครับกับท่านไว้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหลังเสือ ปี 2519 นะครับ ที่ระลึกครบรอบ 90 ปีนะครับ รู้สึกว่าจะมีคลิปนะครับหลวงพ่อทองอยู่เหรียญหนึ่งเป็นดับดาวแต่เหรียญนี้เป็นปี 19 นะครับดับดาวน่าจะเป็น 21 นะครับ 20ผมจำไม่ผิดนะครับ เหรียญนี้ก็ตอนหลังเนี่ยได้รับความนิยมนะครับ มาตามมากันนะครับเพราะว่าเหรียญดับดาวท่านเนี่ย เริ่มหายากนะครับเหรียญนี้ก็เลยได้รับความนิยม ตามกันมานะครับดูไม่ยากนะเหรียญนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผ่านมือผมมาก่อนเนี่ยไม่แพงนะ เหรียญหลักร้อยนะครับผ่านมือเป็นพันองค์นะครับรุ่นนี้ จำนวนสร้างเยอะนะครับ น่าจะหลักหมื่นนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลมมันปูก็จะมี นวะนะครับเงินน่าจะมีทองคำนะครับ ดูไม่ยากนะเรามาดูกันดีกว่าเกแท้ก็ดูยังไง นะครับ เม็ดตานะครับหลวงพ่อเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะครับเบ้าตานิดลึกลงไป พื้นเหรียญนะครับ มีเส้นสาย รัศมีการปั๊มนะครับเกิดจากแรงกระแทก วิ่งกระจายออกเยอะมากนะครับ เหรียญนี้ผมน่าจะซื้อมาเป็นพันเหรียญนะครับ ดูไม่ยากนะครับ เหรียญตึง จริงๆแล้วดูจากผิวพรรณนะครับผิวพรรณอย่างเงี้ยก็แท้แล้วนะครับ พลิกหลังเหรียญมานะครับพลิกหลังเหรียญ ดูรูเจาะ รูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญจริงนะครับ สามารถพิจารณาพระนะครับ ได้ เยอะเลยนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ รูเจาะเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากกำลังพอดีมีเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับ จำรูเจาะแม่นๆนะครับได้เปรียบ หลังเหรียญนะครับ ตึง ไม่บวมนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเจน เป็นแท่งนะครับ เสือ คม ดูเล็บเล็บลายเสือนี่คมชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับ เรามาดูตัวตัดกันลักษณะตัวตัดนะครับ ปี 2519 นี่ ตัดแทบจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมะละทั้งเหรียญนะครับแต่ตัดสายทั้งเหรียญตัดแทบไม่ขาดเลย นะครับ ตัดอย่างนี้แท้ดูง่ายนะครับ ดูไม่ยากนะครับเหรียญนี้ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นรุ่นแรกก็ยินดีรับเช่านะครับหลวงพ่อทองอยู่ เป็นเหรียญนะครับ ค่านิยมปัจจุบันนะครับราคาขยับขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่หลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้อาจอยู่ หลักพันต้นๆนะครับแต่ก็ยังไม่แพงมากสู้เหรียญดับดาวไม่ได้นะครับ น่าจะจำนวนการสร้างก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ พี่ๆจะได้รับชมคลิปเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญพระตลาดอยู่ใหม่ๆเสมอนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมเป้งโทนขอตัวก่อนนะครับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ